สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องอาลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน ชัดเจนกันแล้วนะครับ ในการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับโครงการดิจิตอลนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับ ก็คงพอจะทราบข้อมูลถึงเรื่องวันโอนเงิน แล้วก็ เรื่องของรายละเอียดต่างๆกันไปบ้างไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีเช็คพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะครับ ว่าอยู่ธนาคารไหน และวิธีเช็คเลขบัตรประชาชนนะครับ ว่าผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยัง ซึ่งโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท และทุกโครงการรัฐในภายภาคหน้า และอนาคตนะครับ จะต้องโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเท่านั้น วันนี้นะครับคุณสามารถเช็คได้เองง่ายๆเลยครับ บนมือถือไม่ต้องเดินทางไปไหนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ว่าคุณมีพร้อมเพย์หรือยัง หรือมีแล้วไปอยู่ที่ธนาคารไหน ซึ่งตัวอย่างภาพด้านซ้ายมือนะครับ ดูกันดีๆนะครับผมตัวอย่างภาพด้านซ้ายมือนะครับ แถวล่างนะครับผมแถวล่างย้ำนะครับว่าแถวล่างจะเป็นรูปโลโก้ของธนาคารกรุงไทย นี่นะครับผมตัวอย่างที่ผมได้ทำการเช็คแล้วว่าพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนได้อยู่ธนาคารกรุงไทย ท่านก็สามารถไปเบิกเงินได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับผมสำหรับกลุ่มคนที่เช็คแล้วนะครับ ด้วยเลขบัตรประชาชนมันจะขึ้นว่าเลขนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์หมายความว่าอย่างไรครับผม เดี๋ยวผมจะไปบอกให้ฟังในคลิป แต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์นะครับ ในส่วนของโครงการภาครัฐทุกโครงการนะครับ ปัจจุบันและในอนาคตนะครับ จะต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน แต่บางคนก็ลืมไปแล้วว่าเลขบัตรประชาชนเนี่ย มันอยู่หรือผูกพร้อมเพย์ที่ธนาคารไหน อันดับแรกเลยนะครับผมให้ท่านนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android รุ่นใดเครื่องใดอะไรยังไงยี่ห้อใดก็แล้วแต่นะครับผมให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาติดตั้งในตัวเครื่องก่อนนะครับ ถามว่าแอปนี้มีไว้ทำอะไร มันไม่ใช่แอปธนาคาร มันไม่ใช่แอปอ่าที่เราจะมารับเงินอะไรแบบนี้นะครับผมตอนนี้แอปเนี้ยก็ยังคงสำคัญอยู่นะครับ เพราะแอปเนี้ยสามารถซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบออนไลน์ได้อยู่นะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ใช้กันอยู่นะครับ สำหรับการเช็คว่าเราเนี่ยผูกพร้อมเพย์กับธนาคารไหนหรืออ่ะไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ ให้เราโหลดแอปนี้นะครับผมแล้วก็ทำการติดตั้งก่อนเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับผมหลังจากที่เราติดตั้งแล้วเนี่ยให้เราทำการสมัครนะครับแอป สมาชิกแอปก่อนนะครับผม พอทำการสมัครสมาชิกแอปแล้วนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับให้ท่านสังเกตดูนะครับผมบนบนหน้าจอของท่านก่อนเลยนะครับผมวิธีเช็คนะครับ ให้ท่านสังเกตดูบนหน้าจอของท่านก่อนได้เลยนะครับ ตอนนี้ ให้ดูนะครับว่ามันจะมีเมนูโอนเงินครับ ตรงนี้นะครับผมนี่เมนูโอนเงินนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเคยเช็คแล้วผ่านแอปนี้มันเช็คไม่ได้ เช็คได้ครับ แต่มันมีเทคนิคนะครับผมใครที่ยังไม่รู้ก็ทำตามผมนะ โอเคครับ กดคำว่าโอนเงินนะครับ พอกดโอนเงินแล้วนะครับผม มันจะขึ้นนะครับ แบบนี้ขึ้นมานะครับผมนี่แบบนี้ครับ ตรงนี้ครับผมความพยายามทำให้ละเอียดที่สุดนะครับผมท่านจะได้เข้าใจกดตรงนี้นะครับ กดคำว่าเลขพร้อมเพย์ Wallet กดเข้าไปครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เลขพร้อมเพย์ Wallet ครับ และหลังจากนั้นนะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ย ให้นะครับเราทำการนะครับ ใส่ ยอดเงินลงไปนะครับ จะเป็น หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท ห้า บาทอะไรก็ได้นะครับผม ตรงเนี้ยที่ผมกากบาทเนี่ยมันจะเป็นเลขบัตรประชาชนของท่านนะครับ เลขพร้อมเพย์ Wallet ก็คือเลขบัตรประชาชนของท่านนะครับ ถามว่ากดลงไปทำไม กดลงไปและเพื่อจะได้ตรวจสอบนะครับ ว่าท่านเคยมีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนหรือยังนะครับ และนะครับผม โอนไปแล้วจะเป็นธนาคารอะไรนะครับ ให้เรากดใส่เลขบัตรประชาชนลงไปนะครับ ตรงคำว่าเลขพร้อมเพย์ Wallet ใส่จำนวนเงินหนึ่งบาทก็ได้ หลังจากนั้นก็กดคำว่าถัดไปนะครับผมแบบนี้เลยครับ ค่อยๆทำนะครับ ทำไปทีละขั้นตอนขั้นตอนนะครับ เพราะว่าบางคนก็เหมือนกับใจร้อนนะครับผมทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับพอกดถัดไปแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาครับ ขึ้นนะครับว่าอ่า พร้อมเพย์ Wallet นะครับ ตรงนี้นะครับผมขึ้นอย่างนี้ ถ้าใครที่ขึ้นสองแถวแบบนี้นะครับผมแสดงว่าท่านมีพร้อมเพย์แล้วนะครับ ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน แต่ในแอปมันก็ยังไม่ได้บอกว่า ผูกพร้อมเพย์ Wallet กับเลขบัตรประชาชนธนาคารอะไร มันจะต้องตรวจสอบอีกขั้นตอนครับ ซึ่งขั้นตอนการตรวจสอบเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับผม ส่วนใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นว่า เลขนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์นะครับ เลขนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์ นั่นหมายความว่าตัวท่านเองนะครับผมอาจจะเคยเปิดบัญชีก่อนหน้านี้มาแล้วก็ได้ ท่านบอกว่าเคยเปิดมาแล้วก็จริง แต่ถ้าบัญชีถูกปิดไปแล้วนะครับ พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนมันก็จะถูกลบนะครับ หลุดออกไปด้วยดังนั้นนะครับผมถ้าของใครที่ กด โอนเงินนะครับแล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนใส่จำนวนเงินแล้ว และถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าตัวท่านไม่มีบัญชีพร้อมเพย์หรือ เลขบัตรประชาชนท่านนะครับ ไม่ได้ผูก พร้อมเพย์ไว้กับธนาคารอะไรใด ๆ เลยนะครับ ให้ท่านไปเปิดบัญชีใหม่ แล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ หรือผูกพร้อมเพย์ใหม่ได้เลยนะครับผม ส่วนใครที่อาจจะมีแอปธนาคารอื่นอยู่แล้ว ก็ให้ทำการเข้าแอปพลิเคชันของธนาคารอื่น แล้วก็ผูกพร้อมเพย์กันได้เลย ถ้าใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ย้ำก่อนนะครับ คนที่ไม่มีเนี่ยผูกใหม่ได้เลยอัตโนมัติ หรือเปิดบัญชีผูกใหม่ได้เลยอัตโนมัตินะครับ ส่วนคนที่ขึ้นแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่ามีบัญชีพร้อมเพย์แล้ว ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะบัญชีพร้อมเพย์ของเรามันอยู่ธนาคารไหนทำตามผมต่อไปได้เลยครับ อ่าสำหรับวิธีเช็คนะครับ มันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือให้ท่านเนี่ยเข้าไปที่แอปธนาคารของท่านที่มีอยู่ แต่ต้องบอกว่ามีแอปธนาคารนะ แต่ถ้าคนที่ไม่มีแอปธนาคารนะครับ ก็สามารถโหลด อ่าโหลดแอปเป่าตังนะครับ แบบนี้มาแอปเดียวก็ได้ มันก็รู้แล้วไม่ต้องโหลด ไม่ต้องมีแอปธนาคารก็ได้นะ โหลดแอปเป่าตังมาก็รู้เหมือนกัน แต่ถ้าใครที่มีแอปธนาคารแล้วก็เข้าแอปธนาคารได้เลยนะครับ พอเข้าแอปธนาคารแล้วนะครับ ผมก็ให้ท่านทำการโอนเงินนะครับ โอนเงินนะครับ โดยกดเลือกคำว่าพร้อมเพย์นะครับ ใส่เลขบัตรประชาชน ถ้าโอนไม่ได้แสดงว่าบัญชีถูกปิดไปแล้วนะครับ ให้ไปเปิดใหม่แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ใหม่ได้เลย แต่ถ้าใครที่โอนได้นะครับ มันก็จะยังไม่แสดงนะครับ ยังไม่แสดงอ่าพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับ ว่าอยู่ธนาคารไหน มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ ผมขึ้นแบบนี้ครับ อันนี้ผมลองเอาไทยพาณิชย์นะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ผมเห็นไหมครับ มันจะไม่บอกนะครับ มันจะไม่บอกว่าธนาคารไหนนะครับ ดังนั้นนะครับ วิธีการตรวจสอบและวิธีเช็คนะครับ ผมจำได้ไหมครับ ที่ผมได้บอกว่าให้โหลดแอปเป่าตังสมัครแอปเป่าตังมาก่อนนะครับ แล้วนะครับเราก็ลองทำการโอนเงิน ซึ่งถ้าใครที่อยากจะตรวจสอบผ่านแอปเป่าตังก็เติมเงินเข้าไปแอปเป่าตังก่อนนะครับ แล้วก็ ลองทำการโอนเงินดู ถ้าโอนได้นะครับ ก็แสดงว่ามีบัญชีนะครับ ผูกพร้อมเพย์แล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ธนาคารไหน แต่ถ้าโอนไม่ได้มันก็จะขึ้นว่าอ่าเลขบัตรประชาชนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ให้ท่านไปเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ใหม่นะครับ ใครที่ตรวจสอบผ่านธนาคารแล้วคล้ายๆกันตามที่ผมบอกนะครับ ก็ให้มานะครับเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อตรวจสอบดูว่าพร้อมเพย์ของท่านอยู่ธนาคารไหน กรณีที่ท่านตรวจสอบแล้วว่าโอนได้นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าธนาคารไหน ก็ให้เข้ามานะครับผมอ่าที่แอปพลิเคชันเป๋าตังตามที่ผมแจ้งไว้ดาวน์โหลดไว้เลยครับ รอได้เลยก่อนเลยครับผมนะครับ พอดาวน์โหลดแล้วนะครับผมอ่า หรือใครจะดาวน์โหลดที่หลังก็ได้นะครับ หลังจากดูคลิปนี้นะครับผมดาวน์โหลดที่หลังก็ได้นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ผมบอก พอกดเข้ามาแล้วนะครับผม ให้ท่านดูตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีเมนูสแกนครับผม เมนูสแกนนี้นะครับ โดยปกติก็ให้เราไว้สแกนจ่ายเงินอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะโอเค ให้เรากดไปตรงนี้แล้วครับผม พอเรากดไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับผมสแกนนะครับ สแกนปกติก็คือตรงนี้นะครับ แต่ท่านไม่ต้องมาสนใจนะครับ ตรงที่ผมกากบาทไม่ต้องสนใจครับ ดูตรงนี้ครับ ดูตรงสีเหลืองครับที่ผมวงให้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ให้ดูตรงสีเหลืองนะครับ มันจะมีนะครับ ให้เราเลือกรูปภาพ ซึ่งนะครับผม เราก็เข้าไปเลือกรูปภาพนะครับ ที่เราโอนเงินนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณโอนผ่านแอปเป๋าตังมันก็จะมี คิว อาร์ code อ่าเหมือนกับว่าสลิปการโอนเงินออนไลน์ หรือเข้าไปโอนผ่านอ่าบัญชีมันก็จะมีสลิปแบบนี้ทุกคนคงจะรู้นะครับเนาะหลังจากนั้นน่ะพอเราโอนไปแล้วเนี่ยมันจะมีสลิปนะครับสลิปอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไปทำการสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับที่ผมวงไว้ให้เนี่ยพอเรากดเมนูนะครับ เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการโอนเงินแล้ว แต่มันก็ยังไม่ขึ้นถูกต้องไหมครับ มันก็ยังไม่ขึ้นว่าธนาคารไหนที่เรามีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ก่อนสแกนนะครับ พอกดสแกนแล้วนะครับ ก็ให้กดเลือกรูปภาพนะครับ ให้เราเข้าไปทำการเลือกรูปภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านแอปเป๋าตังที่เราได้ทำการโอนไว้เมื่อกี้นี้ หรือผ่านบัญชีธนาคารใดธนาคารหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวอย่างเป็นของ เอส ซี บี นะครับ เห็นไหมครับผม เอส ซี บี ตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นนะครับผม ตรงด้านล่างเนี่ย เนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะไม่บอกธนาคารนะว่าท่านโอนไปธนาคารไหน ก็คือหมายถึงพร้อมเพย์ของเราแหละว่าพร้อมเพย์ของเราเนี่ยธนาคารไหน พอท่านนะครับ เข้าไปเลือกรูปภาพนี้แล้ว ระบบก็จะทำการสแกนนะครับ การสแกนก็จะแสดงเลยครับว่า อ่า ตอนนี้พร้อมเพย์ของท่านเนี่ยอยู่ธนาคารไหน โดยดูตรงไหนครับ ดูตรงนี้ครับ ช่องล่างครับผมเนี่ยที่ผมเอาปากกาเขียนให้เนี่ยนะครับผม นี่ดูช่องล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างบนไม่ต้องดูนะครับ ช่องข้างบนเนี่ยเป็นธนาคารที่เราทำการโอนนะครับ สมมุติว่าตัวท่านเนี่ยโอนให้คนอื่น คนอื่นอยากตรวจสอบอย่างเงี้ย ก็จะมี คิว อาร์ code นะครับ ตามที่ผมบอก แล้วก็เอามาสแกนแบบที่ผมบอกเนาะ มันก็จะขึ้นด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็คือที่ผมกระบาดกากบาทเนี่ยเป็นนะครับ พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของคนคนนั้นนะครับผม จะแสดงโลโก้ธนาคารครับ เห็นไหมครับผม อ่ะ ผมวงกลมสีเขียวให้เนี่ยครับ ตรงเนี้ยมันจะแสดงโลโก้ธนาคาร ท่านก็จะรู้แล้วว่าพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของท่านนะครับ มันอยู่ธนาคารไหน ก็ให้ท่านเนี่ยเตรียมสมุดบัญชี หรือถ้าไม่มีก็ไปติดต่อธนาคารนะครับ เพื่อทำสมุดใหม่นะครับ หรือลองไปดูแอปพลิเคชันบนมือถือของท่านอีกทีหนึ่งว่ามันจริงไหม เราเคยเปิดพร้อมเพย์กับธนาคารนี้ไว้แล้วนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ท่านจะโอนไปธนาคารไหน หรือจะมีพร้อมเพย์ธนาคารไหนก็อยู่ที่ตัวท่าน ว่าก่อนหน้านี้เคยสมัครพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของธนาคารไหนไว้ อันนี้คือตัวอย่างเท่านั้นนะครับว่าอ่าโอนแล้วมันอยู่ของธนาคารกรุงไทย อาจจะเป็นธกสออมสินกสิกร ยู โอ บี รัตนชาติ อะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่าอยู่ที่ตัวท่านเนี่ยเคยไปเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้กับธนาคารไหนนะครับผมก็ให้รอรับเงินหรือ อ่าให้นะครับไปดูบัญชีเงินฝากนะครับ หลังจากที่รัฐมีการโอนเงินมาให้แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับเนาะหรือจะเป็นโครงการอื่นๆของทางภาครัฐในอนาคตที่จะมีการแจกกันอีกนะครับผมซึ่งตรงนี้มันสำคัญอย่างยิ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รัฐก็จะโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนกันแล้วนะครับ และนี่ก็คือวิธีการตรวจสอบ ว่า มีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนหรือยังนะครับ หรือวิธีการตรวจสอบว่าเรามีพร้อมเพย์แล้ว มันอยู่ธนาคารไหนนะครับ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือของท่านได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงแล้วก็ช่วยกันกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์มีสาระมีความรู้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ